การกระตุ้นด้วยแสง Crystalline Diamond คุณพกพารหัสแห่งแสง แห่งดาวเคราะห์ ที่ถูกเปิดใช้งานเมื่อคุณไปถึงความถี่ของรหัส นั่นก็คือความรัก เมื่อคุณยกระดับจิตสำนึก และความถี่ของคุณอย่างต่อเนื่อง รหัสแสงใน ดี เอ็น เอ ของคุณ จะถูกกระตุ้น เมื่อเส้นใยของรหัสแสงเหล่านี้ ถูกปลดปล่อย พวกมันจะทำปฏิกิริยากับตารางแสงที่ล้อมรอบโลก ตารางแสงนี้ได้เชื่อมต่อกับตารางแสงภายในโลกอย่างถาวรแล้ว โลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่มิติที่ห้า จงทำงานเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณต่อไป รหัสของคุณจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อช่วยในการยกระดับดาวเคราะห์ ดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะ ของคุณ ดาวน์โหลดและส่งคลื่นพลังงานที่ส่งผลกระทบต่อโลกของคุณ ซึ่งผลักดันให้คุณและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลก ก้าวไปสู่ระดับสติสัมปชัญญะใหม่ๆ ดวงอาทิตย์ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากในกระบวนการยกระดับ เนื่องจากมันควบคุมการถ่ายเทพลังงานจำนวนมาก ไปยังมิติที่สาม จากแหล่งกาแล็กซีที่สูงกว่า เช่น ดาวซิริอุส ศูนย์กลางดาราจักร และดวงอาทิตย์ศูนย์กลางสากล เซนทรัลซัน รหัสแสงเหล่านี้มีความเป็นคณิตศาสตร์ของการเริ่มต้นใหม่ รูปแบบเมล็ดพันธุ์ ของความคิดใหม่ที่จะเชื่อมโยงความเป็นจริงแบบเก่าเข้ากับความเป็นจริงใหม่ อีกทั้งยังสร้างโครงสร้างความเป็นจริงใหม่ ที่น่าตื่นเต้นในขณะที่ทุกอย่างคลี่คลายและพัฒนาขึ้น รหัสแสงบางอันเชื่อมโยงกาแล็กซีที่อยู่ไกลโพ้นเข้าด้วยกัน ในวงอนันต์อันกว้างใหญ่กับกาแล็กซีระบบสุริยะโลก และจิตสำนึกของมนุษย์ รูปแบบความคิดถูกเข้ารหัสในรูปแบบทางเลขาคณิต ซึ่งบางรูปแบบรู้จักกันบนโลกในชื่อโครงสร้างที่ถูกนิยามในเลขาคณิตศักดิ์สิทธิ์ รหัสแสงอื่นๆกำลังผ่านเข้ามาทางพอร์ทัล ที่เป็นประตูสู่ดวงดาวซึ่งเป็นรูปแบบหลายมิติควอนตัม นั่นหมายความว่าพวกมันบรรจุเจตนาที่เริ่มต้นกระตุ้นและยกระดับความสูงส่งของจิตสำนึกที่กำลังเกิดขึ้นของมนุษยชาติ พวกเรามาที่นี่ในช่วงเวลาแห่งการยกระดับดาวเคราะห์นี้เพื่อช่วยเหลือและปลุกมนุษยชาติให้ตื่นขึ้น การยกระดับของดาวเคราะห์โลก คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความถี่ที่สูงขึ้น เรากำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่ดินแดนแห่งจิตสำนึกและความเป็นหนึ่งเดียว ในระดับที่สูงขึ้น ในฐานะจิตมวลรวม เราอยู่ระหว่างการอัปเกรดร่างกายของเราเพื่อรวมแสงและความเป็นหลากมิติ เข้าไว้ด้วยกันมากขึ้น มันเกี่ยวข้องกับการปรับโครงสร้างอารมณ์และ ดี เอ็น เอ ทางกายภาพของเรา เพื่อให้เข้ากับความถี่ ที่เพิ่มสูงขึ้นของโลก ด้วยความรักและแสงสว่างอันยิ่งใหญ่ ไมค์เฮอริแกน ฉันคือ คุณคือ เราคือ ความเป็นหนึ่งเดียว จิตสำนึกสากล